สวัสดีจ้า พบกับช่อง Ying Kob Lunla ทุกคนอยู่ในช่วงแม่ครัวหัวหงอกจ้ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารฝรั่งกัน อาหารฝรั่งในวันนี้ สเต็กไก่ ดูวิธีการทำแล้วเครื่องปรุงต่างๆกันเลย ไปเลยจ้า
ทำสเต็กไก่จ้า อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีวัตถุดิบที่ใช้เราก็มี นี่อกไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไปล้างแล้วหั่น นี่ซอส มายองเนส มอสโกหาซื้อได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ยี่ห้อนี้อร่อยมาก นี่ยี่ห้อนี้ ทำน้ำสลัดก็อร่อย อันนี้ ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส น้ำตาล เกลือ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยดำก็ได้ ซื้อเป็นซองก็ได้นะเนี่ย นี่พริกไทยขาวพริกไทยดำเดี๋ยวจะใส่ทั้งสองอย่างเลย
ก่อนอื่นเลยเรามาหั่นไก่กันก่อน หั่นบางๆ ไก่ชิ้นหนึ่งเราสามารถหั่นได้ 3 ชิ้นด้วยกันนะอกไก่ชิ้นหนึ่งนะ สามารถหั่นด้วย 3 ชิ้น ถ้าทุกคนได้กินแล้วจะติดใจ บอกเลยว่าอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆจ้า นี่ หั่นไปเลยจ้ะ2 ชิ้นก็ได้ 3 ชิ้นก็ได้ เราอยากได้หนาก็หั่นหนา อยากได้บางก็หั่นบางแล้วแต่เรา ตามที่เราชอบเลย 1 ชิ้น นี่อันนี้ได้ 3 มันหนาเกิน แล้วแต่เราเลย นี่ ได้แล้ว
บีบลงไปเลยจ้า มายองเนสบีบลงไปเลย หั่นไก่เสร็จแล้วก็บีบลงไปเลย เราทำไว้กินหลายๆวัน ใส่หมดเลย ไก่2 แพ็ค ใส่เยอะมันก็ได้น้ำไว้จิ้ม กินได้เยอะ บีบไปเลยจ้า หมดเลย เอาให้หมดเลย ง่ายๆ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยจ้า บีบสักครึ่งถุงพอเพราะนี่ถุงใหญ่ ซอสปรุงรส สัก2 ช้อน สัก2 ช้อนค่ะ ต่อไปน้ำตาล น้ำตาลสัก2 ช้อนจ้า เกลือนิดหน่อย แค่นี้พอเกลือหยิบมือกลัวเค็ม แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะอยากให้ รสชาติเข้มข้นก็ใส่ไปเลยพริกไทยดำ ใส่ลงไปเลย แค่นี้เองแล้วก็ผสมค่ะ ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็ชิม แล้วเราก็หมักไว้เก็บไว้ในตู้จะเอากินเมื่อไหร่ก็เอาออกมากิน ยิ่งหมักนานมันก็จะเข้มข้นเข้าไปในเนื้อไก่อร่อยมากจ้าเป็นแบบนี้จ้า น่ากินที่สุดหมักไว้สัก1 คืนนะจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาดูกันว่า น่ากินขนาดไหน
ตั้งกระทะจ้ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่น้ำมันเล็กน้อยใช้ไฟ กลางค่อนข้างอ่อน เสร็จแล้วเราก็เอา เสร็จแล้วเราก็นำสเต็กไก่ ที่เราหมักไว้ข้ามคืน มาใส่ น่ารับประทานจ้ะ สเต็กไก่เรา สีมันจะเปลี่ยนเลยเห็นไหม เปลี่ยน
ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ